สวัสดีค่ะค่ะพบกับแม่กำนันนะคะ ค่ะมื้อนี้แม่กำนันสิพามาเบิงเนาะค่ะมาเบิงบอนสีโบราณบอนสีโบราณตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเฮานี่เด้อเนาะค่ะอันนี้คือมาตั้งแต่ต้นตำรับเด้อค่ะอันนี้คือบอน บอนเสือพรานเด้อค่ะ อันนี้ค่ะเบิงลักษณะของบอนเสือพรานเนาะ เป็นบอนสีโบราณโบราณเด้อค่ะเด้อมาตั้งแต่รุ่นแรก เลยทีเดียวเนาะค่ะสำหรับบอนสีต้นนี้เนาะจ้านี่คือเสือพรานเด้อจ้านี่ อ่า ลักษณะของเขากะ ค่ะมีพื้นใบสีเขียว <coughs> แก่คุณเดี <laughs> ค่ะลายเขาก็เป็นสีเขียวอ่อนเนาะค่ะเนาะลายจุดแบบนี้สีเขียวอ่อน แบบนี้เด้อค่ะ เส้นกระดูกใบสีเขียวเส้นใบสีเขียว ค่ะอันนี้เลี้ยวเบิ้ง ก็คือลายเสือพรานเนาะอันจังสีเพิ่นเอิ้นลายเสือพรานเนาะค่ะเนาะนี่ เห็นบ่ อ่าทางหลังใบเขาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับเสือพราน หลังใบเป็นแบบนี้นะคะ ก้านใบสีเขียวนวลๆนะคะสีเขียวนวลๆบัดนี้อันที่เป็นสตาร์สะออนก็คือลูกเขาเด้อค่ะนี่เห็นบ่ อ่าเบิ่งลูกเขาเนาะ อ่า ลูกดกมากนะคะทุกคนลูกดกมากเสือพรานต้นนี้เนาะ อืมเสือพรานต้นนี้ดูลูกเขานะ ลูกดกมาก อ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดเกือบเกือบสิบต้นเลยนะคะเกือบสิบต้นเลยสำหรับลูก ลูกของเขานะคะลูกดกมาก ลูกดกมากค่ะอ่อนซ้อนสะอ่อนเด้เนาะ สะอ่อนสะอ่อนค่ะสะอ่อนค่ะ อันนี้บอนสีเนาะค่ะเป็นไม้มงคลเนอะอันนี้เป็นไม้มงคลโบราณเด้อค่ะบอนสี อ่า ก็เป็นไม้มงคลนะคะสำหรับเสือพรานต้นนี้ก็เป็นบอนเก่าบอนแก่บอนสะสมนะคะบอนสีโบราณบอนเก่า บอนเก่าบอนสีโบราณสะสมนะคะสะสม อ่าเป็นไม้มงคล นะคะ ก็ เพื่อความอ่าเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนเนาะ เนี่ยต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะต้นใหญ่สำหรับเสือพรานตัวนี้เนาะค่ะต้นใหญ่เด้อค่ะเด้อ นี่ก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้ อีกหลายเนาะค่ะเนาะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกหลาย สำหรับเสือพรานนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะโตขึ้นกว่านี้เนาะอืม อันนี้ อ่าดูนะคะดูนะคะ ดูหลอดใหม่ก็กำลังจะมาอันโมเมนต์อย่างดอกไม้กันนั่นสะอ่อนลูกเขา สะอ่อนลูกอีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ การเลี้ยงดูก็บ่ยากเนาะค่ะ การเลี้ยงดูก็ไม่ยากนะคะเราสามารถที่จะปลูกลงดินก็ได้เลยนะเหมือนบอนกระดาษเลยเนาะ สำหรับเสือพรานนะคะ นี่เห็นบอ อ่าใส่กระถางง่ายๆแบบนี้ วัสดุปลูกกะสิมีใบ อ่าใบก้ามปูเนาะค่ะใบก้ามปูเป็นหลัก ใส่ใบก้ามปู ดินปลูกจักน้อยเนาะค่ะดินปลูกจักน้อย อันนี้การดูแลรักษากับหดน้ำมือละเทื่อเนาะค่ะเนาะหดน้ำ มือละเทื่อค่ะสำหรับเสือพราน อ่าชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ค่ะชอบร่มรำไรนะคะ เอาไว้ที่ร่มรำไร นะคะ อันนี้ เว้าไปได้กับสะอ่อนตะลูกเขานี่แหละเนาะ การขยายพันธุ์เนาะการขยายพันธุ์เนี่ยเห็นบ่เขาแทงหน่อออกมาเนาะ นี่ เยอะมากเลยเยอะมาก เยอะมากนะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ หรือว่าผ่าหัวเหมือนบอนสีทั่วไปนะคะ สำหรับเสือพรานนะคะ
ไม่เล่นไม่เล่นลูกเพื่อนเพื่อนลูกไม่เล่นไม่เล่น
อันนี้เลยนะคะ
ไม่เล่นลูก ไม่เล่นค่ะ เยอะ ปะปะไปเล่นที่บ้านเราลูกปะเล่นบ้านเล่นบ้านเล่นบ้านเดี๋ยวป้าพาเล่นโอเคไหม ครับปูพาเล่นเนาะ ไม่เอาลูกอุ้ยมดแดงเยอะเลยไป
<laughs> ที่เรียนอ่าที่เรียนประจำเพิ่นที่เรียนประจำเพิ่น เพิ่นมักมักตัวเหรียญทรายเนาะเพิ่นมักมัก มักเหรียญทรายจังซั่น สะออนสันเด้เดี๋ยวนี้สะออนเสือพรานตัวนี้เนาะเสือพรานสะออนคักค่ะสะออนคักสิต้นใหญ่ไปกว่านี้อยู่เด้ แม่กำนันว่าสิต้นใหญ่ไปกว่านี้อยู่ ค่ะต้นใหญ่ไปกว่านี้อยู่เบิ่งเบิ่งเพิ่นก็ยังเลี้ยงลูกดกเนาะ เลี้ยงเลี้ยงดกคักลูกเพิ่นนั่น นะคะ อันนี้กะ เป็นบอนโบราณเด้อค่ะเด้อบอนโบราณบอนสะสมเนาะค่ะ อ่าสำหรับ เสือพรานนะคะ อ่า เบิ่งลูก <laughs> เอา <laughs> ถ้า อ่า อันนี้นะคะเขาเขาก็จะต้นใหญ่กว่านี้อีกเด้อนี่เด้อแม่กำนันว่านี่ก็คือสิคือบอนกระดาษละเนาะ นะคะ ก็สิคือบอนกระดาษอ้าบัดนี้แม่กำนันมาเห็นบอนกระดาษ ค่ะบัดนี้ อันนี้คือ อ่า ลูกบอนกระดาษนะคะ อันนี้ลูกของบอนกระดาษ เกิดเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่กำนันสิพามาเบิงอันนี้เด้อเบิงไว้เบิงเบิงอันนี้ก็คือ อ่ะต้นลูกเขาเนาะค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ต้นค่ะเบื้องต้นแม่เขาเนาะอันนี้ ต้นแม่เขาคือต้นนี้เด้อค่ะเด้อนี่ บอนกระดาษบอนกระดาษด่าง อันนี้คือต้นแม่เนาะ อันนี้คือต้นแม่เนาะค่ะด่างด่างแบบนี้เนาะ ที่นี่มาเบิ้งลูกเนาะค่ะเนาะลูกต้นนี้สี่ต้น ลูกสี่ต้น ลูกสี่ต้นต้นนี้เขียว ต้นนี้ก็เขียว ต้นนี้ก็เขียว อ่ะต้นนี้ก็เขียวเนาะค่ะ ต้นนี้ด่างนิดนึงที่นี่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ต้นน้อยๆนี่มีลูกอีกแล้วจ้า แต่ลูกเกิดมาดูสิคะ ดูสิคะ ด่างมาเลย อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับบอนกระดาษด่างนะคะ ทุกคน <laughs> ว้าวว้าวว้าว ไม่สังเกตนะคะ นี่เห็นไหม ลูกเขาลูกเขาอ่า ขึ้นมาก็ด่างเลยด่างหามันเลยนะคะ เห็นบอคันสีด่างเพิ่นกระด่างมาแต่น้อย อ่า นี่นี่แม่เขาด่างลูกเขียว อันนี้รุ่นด่างเนาะ อันนี้รุ่นด่าง อันนี้รุ่นด่าง แยกออกมาแป๊บหนึ่ง เลขแยกออกมาแป๊บหนึ่งเขาก็มีลูกอีกแล้วเนาะคะลูกต้นนี้ก็รู้สึกว่าสีด่างนิดนึงเนาะนี่สีได้แม่มานิดนึงด่างนิดนึง แต่ว่าแต่ว่าทุกคนทุกคน อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์เลยนี่ ต้นนี้เกิดมา อันนี้เขามีลูกแล้วเนาะ เกิดมาเขาด่างฮาร์ปเลยจ้า แบบนี้เลยจ้า เห็นไหมโอ้โห นี่ <laughs> มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะคะอ่าน่าลุ้นมาก อันนี้เขียวนะคะอันนี้เขียว จากแม่ที่ด่างนะคะ แม่ที่ด่างแต่ลูกเขียว นี่ลูกเขียว นี่ลูกเขียว อ่า เป็น เป็น เป็นอันว่าแยกออกมายังไม่เท่าไหร่ ต้นนี้มีลูกอีกแล้ว แต่ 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 ลูกต้นนี้เกิดมาเป็นแบบนี้นะคะ ด่างมาเลยจ้า ด่างมาเลยจ้า โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้ <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะ นี่นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมนะคะ ลูกเสือพราน ลูกเสือพราน ที่ลูกเยอะๆนะคะ แล้วก็บอนกระดาษด่าง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ